สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้คือวันเหงาๆของชายโสดธรรมดาธรรมดาอย่างผม ในคลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวน้ำตกกันครับ น้ำตกที่ผมจะไปวันนี้เราข้ามจังหวัดมาที่จังหวัดพะเยาเลยนะครับ
อีก 600 เมตรเลี้ยวซ้าย
นั่นก็คือน้ำตกภูซางจากอำเภอภูซางครับ ซึ่งเป็นน้ำตกธรรมชาติที่สวยงาม และก็มีกระแสน้ำอุ่นด้วยนะครับ แต่วันนี้เรามาใน หน้าหนาวครับ จะเป็นยังไงเงียบสิครับ แต่วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวครับ กับน้ำตกภูซาง และผมต้องขอบอกนะครับว่าสถานที่แบบนี้คือสถานที่ที่เยียวยาจิตใจได้ดีมากๆอย่างหนึ่ง เชื่อเถอะครับว่าธรรมชาติจะหล่อหลอมให้เรานั้นกลับมาแข็งแรงและสดใส เช่นเดียวกับธรรมชาติ เช่นเดียวกับน้ำตกที่ไหลลงมาครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกภูซางครับ จังหวัดพะเยา ที่เห็นอยู่นี่คือ เขตน้ำตกภูซางสวยงามมาก ตอนนี้อากาศเย็นแล้วก็ ผมให้ดูข้างหลัง นี่คือน้ำตกของ พะเยานะครับ น้ำตกภูซาง
น้ำตกภูซาง น้ำตกกระแสน้ำอุ่น อุณหภูมิ 35 องศา คลิปนี้อาจจะแตกต่างจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยอาจจะใส่ดนตรีให้น้อยที่สุด เพื่อที่อยากจะให้ท่านผู้ชมนั้นได้ยินเสียงของน้ำตกได้อย่างเต็มอรรถรสนะครับ
มันเข้าไม่ได้นะครับเขาห้ามเข้าแต่จริงๆอ่ะ ช่วงสงกรานต์นะครับช่วงเมษาเนี่ยสามารถเข้าได้นะที่ผมเคยมาแต่ว่าตอนนี้เขาห้ามเข้าเพราะว่าเนื่องจากว่าน่าจะไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ที่นี่นะครับ นี่คือฝั่งลำธารนะครับ ด้านหลังผม สวยงามเลย แล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็นลำธารเหมือนกัน แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นน้ำตกที่เรามาเมื่อสักครู่นี้ นี่เป็นทางตันนะฮะ ตอนนี้เรามาเจอกับทางตันเขาให้ เพราะว่าทางนี้ไปต่อไม่ได้
ต้องขอบอกนะครับว่าที่ผมมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบพอสมควรนะครับ และตอนที่ผมไปถึงเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ 4 โมงเย็นแล้วครับ แต่นี่ครับน่าจะเป็นช่วงใกล้เทศกาล Merry Christmas นะครับ ซึ่งแน่นอนครับก็จะห้อยต่องแต่งอย่างเงี้ยสวยงามครับ ผมก็เลยอยากจะมาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ เก็บความทรงจำของผมในคลิปนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับน้ำตกภูซางที่ผมได้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวกันในคลิปนี้ แต่หากว่าท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวนะครับก็มาเที่ยวกันได้นะครับ น้ำตกภูซางก็ตั้งอยู่ที่ตำบลภูซางอำเภอภูซางจังหวัดพะเยา คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ